สวัสดีค่ะ วันนี้มาแบ่งปันไอเดีย วิธีการใส่ซับในเสื้อสูทนะคะ ก็จะใส่ซับในเสื้อสูทแบบชายโค้งแบบนี้นะคะ นี่ชายโค้งๆแบบนี้ เราก็ตัดผ้ากาวสาลูนะคะ เอาไว้ทำ ปกสูทนะคะ สากปกสูท เวลาเราตัดนี่เราไม่ได้ตัดมาถึงตรงนี้นะคะ เราตัดแค่สุดแค่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ผ้ากาว จะอยู่สุดออกมาแค่ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะพับ ชายเขาขึ้นแบบนี้นะคะ เวลาใส่ซับในนะคะ แล้วก็ผ้าสีน้ำตาลเนี่ยจะเป็นผ้าซับในนะคะ ก็คือนี่จะตัดเป็นสี่เหลี่ยมเท่ากับเสื้อสูทเลยนะคะ เพราะว่าเวลาเรากลับซับในออกมาแล้วนะคะ แล้วเราค่อยรีดแล้วก็ค่อยตัด ตามแพทเทิร์นเสื้อนะคะ เพราะว่ากลัวมันขาดมันเกินตรงช่วงแขนช่วงคอมันจะไม่พอค่ะ ก็เลยตัดเป็นสี่เหลี่ยมไว้แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะเย็บสากปกสูทประกบซับในนะคะ ก็คือเราจะเว้นตรงนี้ไว้นะคะ เนี่ยนะคะ ช่วงตรงนี้เราจะเว้นไว้แล้วเราก็เย็บยาวขึ้นไป จนสุดนี้เลยนะคะ จนสุด เย็บทั้งสองฝั่งซ้ายขวาเลยนะคะ จากนั้นนะคะ เมื่อเราประกอบซับในกับสาบปกสูทเย็บเข้าติดกันแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาเย็บนะคะ นี่ค่ะ ช่วงนี้นะคะ ลงมานะคะ ลงมาเพื่อจนถึงสุดแค่ตรงนี้นะคะ เย็บทั้งสองฝั่งซ้ายขวาเลยนะคะ เมื่อเราเย็บประกบกับตัวเสื้อสูทแบบนี้แล้วนะคะ ซับในกับเสื้อสูทประกบกันให้เรารีดพับชายนะคะ ให้เรารีดพับชายที่มันเลยมาแบบนี้พับขึ้นแบบนี้นะคะ ทั้งสองฝั่งซ้ายขวาเลยนะคะ เมื่อเรารีดเก็บชายเสื้อเข้าไปแล้วนะคะ เราก็เอามาเช็คนะคะ เช็ค ชายเสื้อให้เขาตรงกันนะคะ สองชิ้นฝั่งซ้ายฝั่งขวานะคะ ว่าลายผ้าเขาตรงกันหรือยังนะคะ เมื่อตรงกันแล้ว แล้วเราก็จะไป รีดซับในค่ะ
เมื่อเรา รีด ซับในเป็นแบบนี้ อันนี้เราเว้นไว้ที่เราเว้นไว้เนาะ แล้วเราก็รีด นะคะ รีดพับมา มันจะเป็นแบบนี้เนาะ อันนี้ฝั่งด้านโค้งชายเสื้อนะคะ แล้วเราก็รีดมาแบบนี้พับขึ้นมา ตรงนี้ที่เราเว้นไว้นะคะ จากนั้นนะคะ แล้วเราก็อ้าตัวนี้นะคะมา นี่นะคะ ตัวที่เราเสื้อด้านโชว์นะคะ ที่เรารีดชายเสื้อขึ้นมาแบบนี้นะคะ เอาด้านโชว์นะพับอย่างนี้นะคะ พับลงมา แล้วก็พลิก ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะเย็บตรงนี้ก่อนนะคะ นี่นะคะ ดูแนวพับนะคะให้ตรงกันให้ตรง มุม จัดแนวพับให้ตรงมุมตรงนี้นะคะ แนวรีดพับนะคะให้ตรงมุม เราก็จะเย็บ ดูแนว แล้วก็เย็บตรงลงมา เย็บตรงลงมาจนสุดที่เราเว้นไว้เลยนะคะมันก็จะได้ติดกันนะคะ จากนั้นนะคะเราจะได้แบบนี้ นี่นะคะแล้วเราก็ กลับมาแบบนี้นะคะ เราก็จะเย็บยาวลงมาอย่างนี้เลยนะคะ ก็พลิกกลับแล้วก็เย็บยาวลงมา แล้วก็กลับดูนะคะความเรียบร้อยแล้วก็นำไปรีดนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็นำไปรีดนะคะรีดให้เรียบร้อยนะคะแล้วเราก็ตัด ซับในนะคะที่เกินออกมานะคะเดี๋ยวเราไปดูตอนสำเร็จเลยค่ะ
ค่ะเมื่อเราพับ เก็บชาย สูทนะคะใส่ซับในด้านหน้าเสื้อสูทด้านหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็รีดให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ตัดส่วนเกินผ้าซับใน สีน้ำตาลออกนะคะ นี่นะคะมันจะเป็นเกินมาแบบนี้เราก็ตัดออก เพราะว่าถ้าเกิดเราตัดเป็นทรงไว้ก่อนเป็นแพทเทิร์นไว้ก่อนพอเรารีดกลับ ตะเข็บเป็นด้านถูกออกมานะคะมันจะเหลื่อมกันเยอะนะคะ ก็ให้เราทำเสร็จแล้วเราค่อยตัดเจียนออกนะคะ เสร็จแล้วค่ะใส่ซับในเสื้อสูทชิ้นหน้าแบบโค้งค่ะ